ข่าค่ะ พริกหอมกระเทียมเกลือค่ะ ชะอม พญายอ และชะพลูค่ะ อ้อ ขาดตำลึงนะคะ ใส่กะปินิดนึงค่ะ ต้มน้ำค่ะ แกงผักหละใส่ไข่สองฟองค่ะ ชะอมลงลวกก่อนเลยค่ะ ผักละหลบไปนิด เดี๋ยวให้เพื่อนลงมาด้วยนะ เพื่อนผองริมรั้วลงมาด้วยกันจ้า ใส่ไข่เพิ่มโปรตีนค่ะ สองฟองเลยค่ะ หอมกลิ่นสมุนไพรมากเลยค่ะ ไข่สุกก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ผงนัวนิดค่ะ น่ากินมาก แกงผักหละใส่ไข่จ้า